สวัสดีค่ะ กระเช้าจาก FOMM Dealer by Megadisc นะคะ ลูกค้าที่สนใจที่จะมาชมรถแล้วก็ทดลองขับนะคะ ก็สามารถที่จะมาชมรถได้ที่ FOMM Dealer by Megadisc ค่ะ ก็คือโชว์รูมของเราที่ถนนประชาชื่นเลียบคลองประปานั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่มาทดลองขับแล้ว แต่ว่าแบบรู้สึกแบบเฮ้ยยังไม่มั่นใจนะคะอยากบอกว่าตอนนี้ค่ะ FOMM Dealer by Megadisc ของเราค่ะ ก็มี HAUPCAR นะคะ ที่จอดอยู่ตรงนี้ บริการสำหรับท่านที่ต้องการที่จะเช่ารถยนต์ไฟฟ้า FOMM เนี่ยในการทดลองขับทดลองใช้งานจริงก่อนนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะ เช่ารถเป็นรายชั่วโมงก็ได้ ซึ่งเป็นชั่วโมงละประมาณ 69 บาทนะคะ แล้วก็เป็นรายวันประมาณ 500 บาทนะคะ แล้วก็มีรายเดือนประมาณ 7,990 บาทประมาณนี้นะคะ ซึ่งลูกค้าที่สนใจในการที่จะเช่าทดลองขับก่อนก็สามารถที่จะเช่าผ่านแอปพลิเคชัน HAUPCAR ได้นะคะ ซึ่ง เข้าไปที่ Line @ ค่ะ HAUPCAR นะคะ จากนั้นก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ หรือท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาก่อนนะคะคำว่า HAUP หรือว่า HAUP นั่นเองค่ะ โอเคสำหรับท่านที่ต้องการเช่ารถนะคะ อย่าลืม HAUPCAR นะคะ ซึ่ง FOMM Dealer by Megadisc ของเราค่ะ ก็มีบริการ HAUPCAR จำนวน 2 คันอยู่นะคะ โอเคค่ะ ลาไปแล้ว บ๊ายบาย